โอ้ย กระโปรง โอ้ย มีแม่เลย
มีแม่ปะ โอ้ย แนวใดวะ
นี่บ่มีแม่เลย ตาถั่วเลย โอ้ นั่นนั่นนั่น
นั่นนี่ ไปไปไป
โอ้
หอยโข่งครับ หอยโข่ง ไอ้โข่งครับ ไอ้โข่ง
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย ยังมาอยู่ที่นี่ ไงไหมเดี๋ยววะ
เออ ไงวะ
โอ้ย สอง เอ้ย สบายครับ ยุงหนึ่ง เย็น เย็นดีครับ
เหรอ
อ๋อ
เซียนเปอร์ขึ้นไปแล้ว
เอ้ย บ่ได้กิน มันมีน้ำบ่นี่
เบิ่งก่อนดิครับ
เนี่ย มีเบิ่งก่อน
เบิ่งก่อนว่า
มันมีน้ำบ่นี่ ว่าไง คือบ่มีน้ำวะ
ฮะ
แต่ลูกก็มี
น้ำ โน้ บ่ทันมีน้ำนะ
มันบ่มีน้ำ
เอา บ่ต้องเอาซั่น
เดี๋ยวเบิ่ง
ระวัง ระวัง บ่มีน้ำ เอามา มา เอาไว้ให้มันเป็นน้ำก่อน
มันบ่เป็นเลยเด้นี่ ลูกจักออกสิเบิดแหละ
เออ มันสิเฮ็ดฮังใหม่อีกอยู่ พ่อ
ไปไป บ่คือ บ่คือ
บ่คือ บ่คือ บ่มีน้ำ บ่มีน้ำ เซียนเปอร์ว่าบ่มีน้ำ
เบิดแล้วนี่ บ่เหลือแล้ว น้ำก็บ่มี โอ้ย โอ้ย ลง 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 ลง
อีหยังวะ
บ่คือ บ่คือ
บ่ได้การเลย
จักแม่นอีหยัง